ขอต้อนรับคณะกรรมการติดตามและประเมินผลตามจุดเน้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระยะที่สอง Welcome the Evaluation Committee focused on indicating in the second term from the Office of Basic Education.
热烈欢迎基础教育委员会考察评估团莅临我校进行第二阶段考察。
โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ สาม หมู่ สิบเอ็ด ถนนอเนกอำนาจ ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เดิมชื่อโรงเรียนบุ่งชาญวิทยา จัดการศึกษาระดับปฐมวัยอนุบาลปีที่ หนึ่ง และ สอง จำนวน แปด ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โปรแกรมปกติ ยี่สิบเก้า ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษ English Program ห้า ห้องเรียน และ Advanced Program สาม ห้องเรียน ดำเนินงานเพื่อพัฒนาเข้าสู่มาตรฐานสากล ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ ล้ำเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งผู้เรียนสู่สากล พร้อมทั้งพันธกิจ หก ข้อ เป้าประสงค์ หก ข้อ และกลยุทธ์ ห้า กลยุทธ์ โดยมีค่านิยมคือ มีสำนึกรับผิดชอบ ตอบสนองเป็นทีม ยิ้มไหว้ ทักทายกัน ยึดมั่นในวัฒนธรรมองค์กร ได้แก่ ประสานสัมพันธ์ ยึดมั่นมาตรฐาน ทำงานเป็นทีม แบ่งโครงสร้างการบริหารงาน เป็นกลุ่มบริหารงานบุคคล วิชาการ แผน และงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป โดยกระจายอำนาจหน้าที่สู่หัวหน้าสายชั้น และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย สองร้อยหกสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน มีข้าราชการครูจำนวน ห้าสิบสาม คน พนักงานราชการ สอง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งครูผู้สอน เป็นครูไทย สามสิบเอ็ด คน ครูต่างชาติ หก คน นักการ แปด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ ที่ทำให้เกิดความเชื่อถือจากผู้ปกครอง เช่น เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน หรือโรงเรียนในฝันรุ่นสอง โรงเรียนต้นแบบลูกเสือ สถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนสีเขียว โรงเรียนศูนย์ประถมวัยต้นแบบ โรงเรียนอาเซียน Learning School โรงเรียนแกนนำยกระดับผลสัมฤทธิ์คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ และโรงเรียนสุจริต จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม สี่สิบ ชั่วโมงต่อปี หรือสัปดาห์ละ หนึ่ง ชั่วโมง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก บูรณาการในสาระอื่น โดยสอดแทรกสิ่งที่มีความสอดคล้อง เช่น บูรณาการใน Speed Club เรื่อง My Province จัดเป็นกิจกรรมหรือโครงการเสริม เช่น กิจกรรมโครงงาน การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง Independent Study หรือ ไอ เอส โครงการทัศนศึกษาตามรอยประวัติศาสตร์อำนาจเจริญ ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เช่น ขาดครูที่มีความรู้ความชำนาญในการสอนประวัติศาสตร์ จำนวนนักเรียนมีมาก ทำให้การไปเรียนแหล่งเรียนรู้ทำได้ยาก และขาดงบประมาณในการดำเนินงาน ข้อเสนอแนะหรือแนวทางการแก้ไข ด้วยการจัดหาครูวิชาเอกประวัติศาสตร์ หรือสังคมศึกษา ประสานและเชิญวิทยากร หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์ จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม สี่สิบ ชั่วโมงต่อปี หรือสัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้ง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก บูรณาการในสาระอื่น โดยการสอดแทรกในการเรียนการสอน เช่น มารยาทไทย ระเบียบวินัย จัดเป็นกิจกรรมหรือโครงการเสริม เช่น การเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมหน้าเสาธง การใช้โปรแกรม Action เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นำนักเรียนเข้าค่ายเยาวชนคนเก่งของแผ่นดิน โรงเรียนได้ขับเคลื่อนค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยดำเนินการประชุมคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนทุกคน ชี้แจงแนวทางการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สร้างความตระหนักในเรื่องค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ในการประชุมวิชาการของโรงเรียนทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป นำโครงการที่มีในแผนปฏิบัติการประจำปีที่โรงเรียนได้ปฏิบัติอยู่แล้ว นำมาส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้น ปรับปรุงกระบวนการให้มีวิธีการที่หลากหลาย อาจจะก่อให้เกิดความเป็นรูปธรรม ในเรื่องค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการแก่ผู้เรียน เช่น โครงการจัดกิจกรรมวันสำคัญ สนับสนุนค่านิยมข้อที่หนึ่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โครงการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ลูกเสือ ยุวกาชาด สนับสนุนค่านิยมข้อที่สอง ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน โครงการพิธีไหว้ครู โครงการบ้านสานสัมพันธ์ สนับสนุนค่านิยมข้อที่ สาม กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง ครูอาจารย์ โครงการพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ระดับท้องถิ่น โครงการค่าวิชาการสนับสนุนค่านิยมข้อที่ สี่ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียน ทั้งทางตรงและทางอ้อม โครงการพัฒนาดนตรีพื้นเมือง และศิลปะการแสดง สนับสนุนค่านิยมข้อที่ ห้า รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงาม โครงการคุณธรรมนำความรู้ สนับสนุนค่านิยมข้อที่ หก มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน สนับสนุนค่านิยมข้อที่ เจ็ด เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง โครงการหนูน้อยมารยาทงาม สนับสนุนค่านิยมข้อที่ แปด มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่ โครงการบูรณาการ น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ สนับสนุนค่านิยมข้อที่ เก้า มีสติ รู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติ ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการกระปุกวิเศษ สนับสนุนค่านิยมข้อที่ สิบ รู้จักดำรงตนอยู่ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการกีฬาภายใน โครงการอนามัยและโภชนาการในโรงเรียน สนับสนุนค่านิยมข้อที่ สิบเอ็ด มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ โครงการโรงเรียนสีเขียว สนับสนุนค่านิยมข้อที่ สิบสอง คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง บูรณาการในรายวิชาเพิ่มเติมหน้าที่พลเมือง และในสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ โดยสอดแทรกลงในแผนการสอน ตามรายวิชาที่ตนเองเป็นผู้สอนทุกชั้น เพื่อให้ผู้เรียนได้ตระหนักและซึมซับในเรื่องค่านิยมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจแบบคงทน บูรณาการทั้งลูกเสือและยุวกาชาดรวมทั้งกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เช่น การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมาชิกยุวกาชาดโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ โดยใช้หลักโครงงานผสมผสาน กระบวนการสร้างจิตวิสัยของบูม ได้แก่ โครงงานเสริมสร้างความมุ่งมั่นในการทำงาน และโครงงานเสริมสร้างจิตสาธารณะ นอกจากนี้ กิจกรรมลูกเสือได้ทำโครงการทำความดีจิตอาสาสู่สากล ในส่วนของชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ได้เข้าร่วมรณรงค์คาเฟ่เดย์เป็นประจำทุกปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้คัดเลือกโรงเรียนเป็น อาเซียน Learning School และสนับสนุนดังนี้ หนึ่ง สนับสนุนงบประมาณ สอง ส่งเสริมให้ครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาครูในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนอาเซียน สาม สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมวันอาเซียน สี่ นิเทศติดตามการดำเนินงานของศูนย์อาเซียน ห้า นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนอาเซียนในโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ใช้รูปแบบการขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่อาเซียน โดยใช้ประยูรโมเดล ซึ่งมีความหมายดังนี้ P Plan การวิเคราะห์ข้อมูลวางแผนการขับเคลื่อน R Research การวิจัยศึกษาข้อมูล A Attitude การสร้างเจตคติที่ดีต่ออาเซียน Y Yardstick การกำหนดคุณค่าแห่งความสำเร็จ O Opportunities การเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วม O Organization เน้นองค์กรที่เข้มแข็งโดยการนิเทศ N Network สร้างเครือข่ายการเรียนรู้สู่อาเซียนทั้งในและนอกประเทศ ซึ่งผลจากการขับเคลื่อนทำให้เกิดผลผลิตได้แก่ รายวิชาเพิ่มเติมอาเซียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รายวิชาเพิ่มเติม English to go อาเซียน รายวิชาเพิ่มเติมภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร หน่วยการเรียนรู้ภาษาเวียดนาม สื่อนวัตกรรม โครงงาน รายงาน ประยูรโมเดล ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับแพลตินัม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการประกวดนวัตกรรมการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม โอเปก Awards ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนได้พัฒนาครูผู้สอน โดยประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรอาเซียน ศึกษาดูงานเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอนอาเซียน ที่โรงเรียนอนุบาลอุดรธานี ประชุมทางวิชาการในวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อน อาเซียน Curriculum Source Book สู่โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ จัดห้องศูนย์อาเซียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาเซียน โดยนำอาเซียน Curriculum Source Book สู่การปฏิบัติ จัดทำรายวิชาพื้นฐานที่บูรณาการสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียน ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และรายวิชาเพิ่มเติม ไอ เอส ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่
สถาบัน แห่งนี้มีมา
หนึ่งถึงหกที่เน้นผลการเรียนรู้ของอาเซียน Curriculum Source Book
เดิมเรียก ขานบุงชาญวิทยา
จัดทำหน่วยการเรียนรู้แผนการจัดการเรียนรู้
เมื่อจังหวัด
และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเช่น
ได้รับการสถาปนา
กิจกรรมอาเซียนเดย์การจัดชมรมภาษาอาเซียนการประกวดนวัตกรรม
ขนานนามว่า อนุบาลอำนาจเจริญ
เป็นต้น
สถาบัน
ทั้งนี้ผู้บริหารและคณะครูใช้ระบบการปรับปรุงผลการดำเนินงานต่างๆ
อบรมสั่งสอนศิษย์ เป็นแหล่งผลิต
ซึ่งรวมถึงการประเมินผล
วิทยาน่าสรรเสร
การเรียนรู้ระดับองค์กรและกระบวนการสร้างนวัตกรรมโดยใช้รูปแบบ
ิญ การศึกษาขั้นพื้นฐานอำนาจเจริญ
P ร่วมวางแผน D
ขอชวนเชิญแวะเวียนเยี่ยมเยียนกัน
ร่วมปฏิบัติ C ร่วมประเมิน และ D ร่วมปรับปรุง
ศึกษาดีกีฬาเด่นเน้นคุณธร เป็นผู้นำร่องทางการสร้างสรรค์ เป็นต้นแบบการเรียนรู้สู่ปัจจุบัน นวัตกรรมทุกอย่างนั้นทันโลกไกล ภูมิทัศน์จัดไว้ให้สดชื่น สิ่งแวดล้อมร่มรื่นชื่นสดใส ทุกคนรักสามัคคีมีวินัย รวมน้ำใจ อนุบาลอำนาจเจริญ